คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคทุกอย่างในโหมด Speed นะครับ ก็จะสอนตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับมือโปร และนี่ก็คือเทคนิคทุกอย่างที่ผมจะสอนในคลิปนี้ เป็นไง ถ้าใครอยากเล่นเอาสนุกก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครอยากที่จะเก่งขึ้นแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้น ก็อาจจะต้องมาปวดหัวอะไรกับอะไรมากมายตรงนี้นิดนิดนึงนะ อ่า ก็คลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะตั้งใจทำมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กด thank you กดสมัครสมาชิกอะไรก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
พื้นฐานทุกอย่างในเกมนี้นะครับ มันก็เริ่มจากการ drag แล้วก็ cut drift นี่แหละครับ การ drag เนี่ยมันก็คือการ drift เข้าโค้งนี่แหละครับ drift เพื่อเก็บเกจเก็บหลอดไนตรัสให้มีใช้ได้ตลอดทาง การเข้าโค้งการ drift ของเกมเนี่ยสำคัญมากนะ ขั้นตอนเนี่ยมันต้องเริ่มจากการกดลูกศรก่อนนะครับ กดลูกศรเลี้ยวก่อนทุกโค้งในเกมนะ ทุกโค้งเลยนะ เสร็จแล้วพอกดลูกศรเสร็จตามด้วยปุ่ม drift เบาๆ กด drift แต่เบาๆ เสร็จแล้วปล่อยมือทั้งสองข้างไปเลยครับ ปล่อยให้รถมันไหลไปเอง เสร็จแล้วก็หักหัวกลับให้รถหันตรง พอไหลได้ที่แล้วนะก็หันตรงในการ cut drift เลี้ยว drift ปล่อยไหล cut drift เลี้ยว drift ปล่อยไหล cut drift กดเลี้ยวก่อน ตามด้วย drift เบาๆ ปล่อยมันไหล cut drift ด้วยลูกศรตรงข้าม กดเลี้ยวก่อน drift ตามเบาๆ ปล่อยรถไหล cut drift ด้วยลูกศรตรงข้าม สิ่งที่มือใหม่ชอบทำผิดก็คือกดเลี้ยวพร้อมกับ drift นะ เวลาจะเริ่มเข้าโค้ง กดพร้อมกันแบบนี้ผิดเลยนะครับ มันทำให้รถไม่ไหล ดูนะ กดพร้อมกันอย่างนี้ผิดครับ รถไม่ไหลนะ จำไว้เสมอว่าทุกโค้งให้กดเลี้ยวก่อน drift นะ แบบนี้ผิด กดพร้อมกันผิด แบบนี้ไม่เอานะครับ Continue Drift ก็เป็นการ drift ต่อเนื่องสองโค้งแบบนี้ครับ ขั้นตอนนะก็คือ drag กับ cut drift เหมือนที่เราดูมาเมื่อกี้เลยนะ พอเรา cut drift เสร็จ เราจะย้ำปุ่มลูกศรกับปุ่ม drift นะที่เรา cut drift มาอีกทีนึง เพื่อเป็นการ drift ใหม่ drift ต่อเนื่องในโค้งที่สองนะ เลี้ยวก่อน drift เบาๆ ปล่อยไหล cut drift ย้ำปุ่มเดิมเพื่อ drift ต่อปล่อยไหลเหมือนเดิม cut drift ปกติในหนึ่งโค้งครับเวลาเรา drift เนี่ยหลอดไนตรัสจะเต็มหนึ่งหลอดได้ไนตรัสมาใช้หนึ่งอันพอดี แต่โค้งไหนที่มันกว้างเนี่ยเราจะสามารถแบ่งหลอดไนตรัสครับให้มันตัดเก็บหลอดใหม่ได้ เราจะมีไนตรัสใช้ได้สองอันในหนึ่งโค้ง วิธีการนะครับทำการ drag ปกติเลยเลี้ยว drift ปล่อยไหลนะ ทีนี้ระหว่างที่รถกำลังไหลเนี่ยแล้วหลอดมันเต็มกลางโค้งเนี่ยให้เรากดลูกศรตรงข้ามครับเพื่อให้รถมันหยุด drift พอมันหยุด drift เนี่ยหลอดมันจะตัดทันทีครับ แล้วพอหลอดตัดเราก็เริ่มทำการ drift ใหม่เพื่อเก็บหลอดไนตรัสใหม่ครับ เลี้ยว drift ปล่อยไหล หลอดเต็ม ตัดหลอดใหม่ cut drift ดูช้าๆครับ drag ปกตินะ เลี้ยว drift ปล่อยไหล ทีนี้หลอดเต็มกลางโค้ง กดขวาตรงข้ามเพื่อให้หยุด drift แล้ว drift ใหม่ครับ แล้วก็ปล่อยไหลเหมือนเดิม แล้วก็ cut drift เดี๋ยวจะยกตัวอย่างการเลี้ยวซ้ายนะ ตรงข้ามของเลี้ยวซ้ายคือปุ่มขวาครับ ผมกดขวาปุ๊บ รถหยุด drift ทันที drift ไปปุ๊บ กดขวาปุ๊บ หยุด drift ทันทีนะครับ ก็คือเราจะกดขวาเพื่อให้รถหยุด drift เพื่อเป็นการตัดหลอดไนตรัส กดขวาตัดหลอด แล้วก็เริ่ม drift ใหม่ทันทีครับ พอหลอดมันตัดเห็นไหม ทำได้ต่อเนื่องเลย กดขวาให้ตัด drift ใหม่ กดขวาให้ตัด drift ใหม่ กดขวาให้ตัด drift ใหม่ ประมาณนี้นะครับ S Charge นะครับ เป็นการ drift แล้วก็ให้หลอดเด้งมาเป็นพิเศษนะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในทางตรงกรณีที่แบบไนตรัสเราไม่พอเราจะต้องเก็บเพิ่มนะ วิธีการนะ ขั้นตอนแรกก็คือชิดขอบทางครับ ทางข้างไหนก็ได้นะ ชิดไปสักทางหนึ่งเสร็จแล้วก็ drag ปกติครับ เลี้ยว drift ปล่อยไหล ต่อมาจังหวะที่ cut drift เนี่ย ให้ cut drift แรงกว่าปกตินิดนึงนะ หมายถึงว่า cut drift กดปุ่มนานนิดนึงนะ เพื่อรอให้หลอดมันเด้งนะ ถ้าเราทำถูกต้องหลอดจะเด้ง ชิดขอบทางไปข้างหนึ่ง เลี้ยว drift ปล่อยไหล cut แรงกว่าปกติหลอดเด้ง ดูช้าๆครับ ชิดไปข้างหนึ่งนะ ข้างไหนก็ได้ อันนี้ข้างขวาก็ drag ปกติ เลี้ยว drift ปล่อยไหล cut drift แรงนิดนึง หลอดเด้ง Short drift เป็นการสะกิดเลี้ยวกับ drift พร้อมกันเบาๆครับ แบบนี้นะ ดูใหม่ช้าๆครับ สะกิดเบาๆเพื่อเติมหลอดนิดนึง นี่สะกิดซ้ายก็ได้ หรือว่าจะสะกิดขวาก็ได้ หลอดจะเด้งขึ้นมานิดนึงนะ ใช้ตอนไหนบ้าง ใช้ตอนนี้ครับ ตอนก่อนจะกระโดดในบางสนามนะให้เรา short drift ทำไปเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ความเร็วตกครับ นี่ครับ short drift เบาๆก่อนจะกระโดดในบางสนาม เป็นการรักษาความเร็วนะ อีกกรณีหนึ่งคือเวลาเรา drift พลาดแบบนี้ครับ drift พลาดมาหลอดไม่เต็ม เราจะแก้โดยการ short drift เบาๆเพื่อให้มันเต็มก่อน นี่นะเต็มก่อนแล้วถึงจะเริ่ม drift ใหม่ในโค้งถัดไปเพื่อเก็บหลอดใหม่นะ อ่าแบบนี้ครับ เอาไว้แก้ตอนเล่นพลาด Double drift เราจะใช้กับโค้ง ยูเทิร์นแบบนี้ครับ ขั้นตอนนะกดเลี้ยวก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ drift หนึ่ง drift สอง ย้ำสองที แล้วก็ cut drift นะ โดยกดเลี้ยวเนี่ยกดค้างนะ ปุ่มเลี้ยวกดค้าง ย้ำแค่ปุ่ม drift เลี้ยวก่อนกดค้างไว้ drift หนึ่ง drift สอง cut drift Triple drift เราจะใช้กับโค้ง ยูเทิร์นที่กว้างเข้ามานิดนึงครับ กดเลี้ยวก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ drift หนึ่ง drift สอง drift สาม เบาๆ แล้วก็ cut drift ปกติ จะทำให้เข้าโค้งวงในได้มากขึ้นนะครับ เลี้ยวก่อนเหมือนเดิม drift หนึ่ง drift สอง drift สาม cut drift Brake Drift นะครับเป็นการกลับรถที่ยากขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าก็จะเร็วขึ้นมากนะ เทคนิคนี้ผมขอนั่งยันนอนยันนะครับ ว่ายังไงก็ต้องเล่น สาม นิ้วขึ้นไปนะ คือ สอง นิ้วมันก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันก็แค่ทำได้นะ แต่ว่ามันไม่มีทางเร็วครับ วิธีการนะครับ กดลูกศรเหมือนเดิมครับ กดลูกศรก่อนเข้าโค้ง พอไปถึงโค้งปุ๊บ ขั้นตอนที่สอง กด drift ไนตรัสเบรกพร้อมกันครับ ลูกศรก็ยังกดอยู่นะ ขั้นตอนที่สามครับ พอรถสะบัดไปได้นิดนึงแล้วเนี่ย ให้รีบปล่อยเบรกครับ แต่ว่าปุ่ม drift ก็ยังกดค้างไว้อยู่ ขั้นตอนที่สี่ พอรถสะบัดไปจนหันตรงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ cut drift โดยการเปลี่ยนเป็นลูกศรตรงข้ามครับ แต่ปุ่ม drift ก็ยังกดค้างไว้อยู่ ปุ่ม drift กดค้างไว้ตลอดครับ นี่ครับจะสะบัดแรงมากนะ เรามาดูขั้นตอนกันครับ กดเลี้ยวก่อนนะ พอถึงโค้งแล้วกด drift ไนตรัสเบรกพร้อมกัน อ่า กดเนี่ยสี่ปุ่มพร้อมกันเลยเนี่ย แล้วพอสะบัดไปนิดนึงรีบปล่อยเบรกครับ แต่ว่าเลี้ยวกับ drift เนี่ยยังกดค้างไว้อยู่นะ ปล่อยแค่เบรก แล้วพอสะบัดจนหันตรงแล้วเนี่ย เราจะ cut drift โดยการเปลี่ยนเป็นลูกศรตรงข้าม อันนี้ยูเทิร์นซ้ายก็เปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวาแทน ส่วนปุ่ม drift กดค้าง แล้วก็ปล่อยหันตรง อ่า กดเลี้ยวก่อนเข้าโค้ง พอถึงโค้งกดสามปุ่มพร้อมกัน drift ไนตรัสเบรก พอสะบัดไปได้สักพักรีบปล่อยเบรก แต่ drift กับเลี้ยวกดค้างไว้อยู่ พอสะบัดไปถึงทางตรงที่ต้องการ cut drift โดยการกดลูกศรตรงข้าม เปลี่ยนจากขวาเป็นซ้าย ทีนี้ก็ปล่อยปุ่มตามปกติหันตรงได้ ปึ๊บสะบัด cut drift อ่า
Brake Cut นะครับเป็นเทคนิคการออกตัวเวลาเราเล่นกันหลายๆคนนะ เป็นการใช้เบรกช่วยในการออกตัวเพื่อไม่ให้เสียหลักครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นหลายคนเนี่ย เวลาออกตัวมันนัวไง ชนกันไปชนกันมา ยังไงก็อาจจะมีการเสียหลักแน่นอนครับ ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ อ่า ใช้เบรกช่วย เวลาเราออกตัวเวลาเล่นหลายคนเนี่ย เราจะตรงไปให้ไกลที่สุดเลยนะ แล้วค่อยเริ่ม drift ไม่ต้องรีบ นี่นะผมใช้เบรกช่วย เพราะว่าถ้าไม่เบรกช่วยมันจะเอียงไปทางขวาแน่นอนครับ เป็นการประคองให้อยู่ในระยะนะ ดูตรงนี้ครับ อ่า เบรกช่วยเลย เพราะว่าอะไร ผมเห็นรถมาทางซ้ายเนี่ย ชนกันแน่นอนครับ แล้วมันจะเสียหลักครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยชน คือ คือรีบเบรกเลย ไม่ให้เสียหลัก แล้วก็ไปต่อได้ มีโอกาสขึ้นเป็นผู้นำครับ ดูตรงนี้ครับ อ่า เบรกช่วยครับ ไม่งั้นชนเสียหลักแน่นอน ดูตรงนี้นะ ผมดิฟขวา เห็นรถทางขวา ถ้าไม่เบรกคือชนกันแล้วเสียหลักเลย ผมเลยเบรกเพื่อหลบกันนะ แล้วก็นี่เลยครับ แทรกมาตรงนี้ได้
Aerial Drift เป็นการ drift หลังจากที่รถกระโดดลงเนินมานะครับ มันจะทำให้ไนตรัสพุ่งอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้คุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะไนตรัสพุ่งเลย เราจะ drift ก่อนกระโดดแบบนี้นะครับ ให้รถตะแคงกระโดดตะแคงลงไปเพื่อให้ได้ทิศทางที่ต้องการ ทีนี้พอรถกระโดดก่อนจะตกพื้นให้เรากดเลี้ยวกับ drift พร้อมกันครับ ก่อนที่จะตกพื้น เวลามันลงพื้นเนี่ยจะทำให้ไนตรัสพุ่งแบบนี้เลย แล้วก็ทำให้คุมรถได้ง่ายครับ กระโดดตะแคงปาบไนตรัสพุ่งเลย drift ก่อนกระโดดให้มันกระโดดตะแคงไปในทิศทางที่ต้องการ พอรถลอยปุ๊บก่อนจะลงพื้นให้กดเลี้ยวกับ drift พร้อมกันก่อนจะแตะพื้น พอมันแตะพื้นปุ๊บไนตรัสพุ่งอย่างรวดเร็ว แล้วก็คุมรถได้ง่าย Advanced Aerial Drift เหมือนกับ Aerial Drift เลยครับ คือการ drift หลังจากลงเนินนะ แต่เราจะไม่เน้นการเก็บไนตรัสครับ เราจะเน้นความเร็วที่มากกว่าโดยการลงพื้นกดแค่ปุ่มเลี้ยวอย่างเดียวอย่าเพิ่งกด drift รอให้รถแตะพื้นก่อนแล้วค่อยกด drift ตามทีหลังครับ เสร็จแล้วปล่อยมันไหลไปเลย แบบนี้จะเร็วกว่าครับ แต่ว่าหลอดไนตรัสจะขึ้นช้านะ นี่ครับหลอดไนตรัสขึ้นช้ามากแต่เร็วกว่านะครับ กระโดดปุ๊บลงพื้นกดเลี้ยวอย่างเดียวก่อนอย่าเพิ่งกด drift พอแตะพื้นค่อย drift ตามทีหลัง แล้วก็ค่อยไหลไปตามปกติครับ แบบนี้เร็วกว่าครับ Swift Turn เป็นการสะบัดรถอย่างรวดเร็วในโค้งหักศอกนะครับ โดยใช้ปุ่มเบรกมาช่วย จะกด สาม ปุ่มพร้อมกัน drift ไนตรัสเบรกเบาๆนะ แล้วรถจะสะบัดอย่างรวดเร็ว นี่ครับสะบัดอย่างรวดเร็ว กดเลี้ยวก่อนแล้วก็ สาม ปุ่มพร้อมกันสะบัดซ้าย กด สาม ปุ่มพร้อมกันแล้วปล่อยมือเลยนะ นี่นะสะบัดแรงมาก กดเลี้ยวก่อนสะบัดนี่ สาม ปุ่มพร้อมกันแล้วปล่อยมือปล่อยมันไหลครับ สาม ปุ่มพร้อมกัน เลี้ยวก่อนสะบัด อ่าลองฝึกดูยากอยู่ เอส โอ เอส Drift เป็นการ drift ไหลยาวต่อเนื่องสองโค้งครับ เราจะใช้เทคนิคนี้ในโค้งตัว S หรือว่าโค้งตัว Z ซึ่งวิธีการไหลยาวเนี่ย เวลาเรา drift ในโค้งแรกแล้วเนี่ย เราจะไม่ปล่อยให้รถหยุด drift ขับตรงไปในโค้งต่อไปครับ เราจะไหลยาวต่อเนื่องไปในโค้งต่อไปเลย โดยการกดลูกศรตรงข้ามแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมากดลูกศรทางเดิมค้างไว้ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างโค้ง ยูเทิร์น ซ้ายไหลไป ยูเทิร์น ขวาครับ drift double drift ขวาซ้ายลากไหลไปให้ไกล แล้วก็ cut drift สะบัดขวาต่อเลยครับ เราจะไหลต่อโค้งกันนะ เนี่ยนะไหลต่อโค้ง drift ขวาซ้ายไหลให้ไกล cut drift สะบัดขวาต่อ Continue Drift
ขวาซ้ายไหลสะบัดขวาต่อ อ่า drift ขวาซ้ายไหล cut drift สะบัดขวาต่อ Deceleration Drift เป็นการ cut drift โดยการปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยวครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเสียความเร็ว ดูครับเลี้ยว drift ปล่อยไหล cut drift แต่สังเกตว่าจะปล่อย drift ช้ากว่านะครับ เลี้ยว drift ปล่อยไหล พอ cut drift ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยวครับ จะทำให้ไม่เสียความเร็วนะ เลี้ยว drift ปล่อยไหล cut drift ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยว เราสามารถใช้เทคนิคนี้กับการเบรก drift ได้ด้วยครับ นี่ครับ ดูใหม่อีกรอบนะ อ่า เรามาดูช้าๆครับ เบรก drift ตามปกติ แต่พอจังหวะ cut เนี่ย ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยวครับ จะทำให้ความเร็วพุ่งไปเลย เบรก drift cut drift ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยว ประมาณนี้นะครับ การ drag ก็คือเลี้ยว drift ปล่อยไหลนะ ทีนี้ Burst Charge ครับ ก็คือเทคนิคการอัดความเร็วให้ได้เกิน สามร้อย ในขณะที่รถกำลังไหล วิธีการนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ drag drag ที่เราดูกันมาตั้งแต่ต้นคลิปแบบเลี้ยว drift ปล่อยไหล ทีนี้ครับ จังหวะที่รถไหลขั้นตอนที่สอง เราจะกดลูกศรตรงข้ามครับ ลูกศรตรงข้ามแป๊บหนึ่ง สมมุติถ้าเลี้ยวซ้าย ลูกศรตรงข้ามก็คือขวา ผมจะตั้งชื่อปุ่มขวาว่าปุ่มหยุดครับ พอกดปุ่มหยุดเสร็จ ให้เรากดลูกศรทางเดิมค้างไว้ก็คือปุ่มซ้ายเพื่อเราเลี้ยวซ้าย ผมจะตั้งชื่อปุ่มซ้ายว่าปุ่มยื้อครับ เลี้ยว drift ปล่อยไหล เสร็จแล้วก็หยุดยื้อค้างไว้ ยื้อจนมันจะรถมันจะหยุด drift เองครับ ตัวอย่างนี้เป็นโค้งเลี้ยวซ้ายครับ ปุ่มหยุดก็จะเป็นปุ่มขวา ปุ่มยื้อก็จะเป็นปุ่มซ้าย เราจะกดหยุดยื้อค้างไว้นะครับ เลี้ยว drift ปล่อยมันไหล หยุดยื้อค้างไว้ ถ้าทำถูกต้องจะยื้อจนรถจะหยุด drift เองดูจากรอย drift ที่ขาดไป แล้วรถจะตะแคงซ้ายอย่างนี้นะครับ เราก็จะสะกิด short drift ขวาเบาๆเพื่อหันตรง คือการ exit drift เลี้ยว drift หยุดยื้อ cut เลี้ยว drift หยุดยื้อ cut ดูตัวอย่างเลี้ยวขวาบ้างครับ นี่นะ เลี้ยวขวาปุ๊บปุ่มหยุดจะเป็นปุ่มซ้าย ปุ่มยื้อจะเป็นปุ่มขวาแทน เลี้ยว drift ปล่อยไหล หยุดยื้อ ยื้อแล้วจะตะแคงขวาหยุด drift เอง แล้วก็ short drift exit drift ออกครับ เราสามารถ cut charge ต่อจากการ burst charge ได้นะครับ ถ้าที่มันเหลือ เลี้ยว drift ปล่อยไหล หยุดยื้อ นี่ยื้อจนรถมันหยุด drift แล้ว แล้วที่มันเหลือครับ เราสามารถ cut charge ต่อโดยการ drift เพิ่มได้ drift เพิ่มอีกทีเก็บหลอดใหม่แล้วก็ cut drift ปกติครับ เลี้ยว drift หยุดยื้อ cut charge cut เลี้ยว drift หยุดยื้อ cut charge cut Super Optimal Drift ก็เป็นการ drift อัดความเร็วให้ได้เกิน สามร้อย ตอนที่รถไหลเหมือนกันครับ แต่เราจะใช้เทคนิคนี้ในโค้งที่มันกว้างกว่านะ วิธีการครับ เริ่มจากการ drag ปกติเลย แต่การ drag นี้น้ำหนักในการปุ่ม drift จะใช้น้ำหนักที่เบามากแบบสะกิดเลย ผมใช้คำว่าสะกิดเบาๆเลยนะ แล้วพอเราสะกิดไปนะครับ ในตอนที่รถมันไหลเนี่ย เราจะกดลูกศรยื้อไว้ ยื้อค้างไว้ ถ้าน้ำหนักถูกต้องมันก็จะรถหยุด drift เองเหมือนเดิม แล้วรถก็จะหันตะแคงเหมือนเดิมครับ พอรถหยุด drift หันตะแคง เราก็ short drift เพื่อ exit drift ให้มันหันตรง ยื้อ โอ้โห ความเร็ว สามร้อยสิบ นู่นน่ะ เลี้ยวสะกิด ยื้อ ถ้ายื้อน้ำหนักถูกต้อง รถจะหยุด drift เองแล้วก็หันตะแคงเหมือนเดิมครับ พอเราเห็นอย่างนี้ก็ short drift สะกิดซ้ายเพื่อ exit drift ครับ เลี้ยวสะกิด ยื้อ cut เลี้ยวสะกิด ยื้อ cut Landing Burst เป็นการกดเลี้ยวยื้อค้างไว้ตอนที่รถลงพื้นครับ จะทำให้ความเร็วพุ่งนะ ดูครับ กดเลี้ยวค้างไว้ยื้อจนมันตัดเองเหมือนเดิม เลี้ยว drift มาแล้วก็รถตะแคง กดแค่เลี้ยวตอนลงพื้นครับ อย่าเพิ่งกด drift กดเลี้ยวค้างไว้จนมันยื้อไม่ไหว รถตัดเองนะ รถ cut drift เอง แล้วเราก็ short drift exit drift ออกครับ ยื้อไม่ไหว cut นี่นะครับ น้ำหนักต้องถูกต้องนะ ยื้อ cut Dual Exit Drift จะเป็นเทคนิคต่อยอดมาจาก Exit Drift นะครับ จะเป็นการออกโค้งที่ความเร็ว สองร้อยแปดสิบ บวกเลย ปกติเวลาเราออกโค้งจาก Exit Drift เนี่ย เราจะยื้อจนให้มันตัดเองนะ แต่อันนี้เราจะชิงตัดก่อนครับ ดูนะ เลี้ยว drift เบอร์ช้าปกติหยุดยื้อ แต่เราจะชิงตัดก่อนโดยการกดสามปุ่มพร้อมกันแบบนี้ครับ เราจะยื้อไม่สุดนะ ยื้อไม่สุด แล้วเราจะชิง cut drift เองนะ แบบนี้ แล้วก็สุดท้ายก็ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยวเทคนิค Deceleration Drift นะครับ และความเร็วก็ สองแปดศูนย์ บวกเลย หยุดยื้อชิงตัดก่อน ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยว ซึ่ง Burst Charge Super Optimal หรือว่า Landing Burst เนี่ยมันจบด้วย Exit Drift เราสามารถเอา Dual Exit Drift มาแทนได้ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง Dual Exit Drift จากการ Landing Burst อันนี้นะครับ นี่ครับทำได้เลยแรงกว่า เลี้ยว drift ตะแคงใช่ไหม แล้วก็ยื้อชิงตัดก่อน นี่ครับ ออกโค้งด้วยความเร็ว สองเก้าศูนย์ เลี้ยว drift ยื้อชิงตัดก่อน เลี้ยว drift Landing Burst ยื้อชิงตัดก่อน ปล่อย drift ช้ากว่าเลี้ยว เรามาดูอันนี้ก่อนครับ อันนี้คือการ cut drift แล้วกระโดดลงแบบตรงๆแบบนี้ผิดครับ การ burst jump ก็คือการ burst ตะแคงลงเนินนะครับ เพราะว่าอะไร ความเร็วจะสูงสุดตอนที่เรา burst charge ใช่ไหม เราก็เลย burst charge ตะแคงความเร็วสูงสุดลงไปเลยครับ หยุดยื้อตะแคงความเร็วสูงสุดลงไปเลย เลี้ยว drift หยุดยื้อความเร็วพุ่ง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 ปล่อยให้มันพุ่งแรงที่สุดกระโดดตะแคงลงไปเลยครับ แล้วก็เราค่อยไป cut drift เอาข้างล่างนะ ลอยตะแคงแล้วค่อย cut drift ข้างล่างแบบนี้ครับ จะเร็วมาก ดูอันนี้ก่อนครับ กระโดดเนินแบบไม่ทำอะไรเลย สามร้อยครับ ลงพื้น ตกเลยสามร้อย ต่อมาดูอันนี้ครับ สามร้อยยี่สิบ ครับ แค่กด drift ค้างก่อนลงพื้นเอง สามร้อยยี่สิบ ใช้กับทุกๆเนินเลยนะ ที่เป็นอย่างเงี้ย กด drift ค้างก่อนจะแตะพื้น มันจะทำให้ความเร็วไม่ตกครับ มันเป็นบั๊กในเกมนะ แล้วเราใช้เทคนิคนี้กับพวกทางออโต้เวย์ด้วย กด drift ค้างก่อนที่จะออกออโต้เวย์ครับ อ่า X Burst ก็คือการ Burst Charge โดยใช้ Exceed ด้วย Exceed จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดถ้าเราใช้ในขณะที่ Burst หรือว่าใช้ก่อนที่รถจะกระโดดนะครับ นี่ครับ Exceed พร้อม Burst แรงมาก เลี้ยว drift Exceed พร้อมหยุดยื้อ Cut Exit Drift พอมันเป็นอย่างนี้ครับ น้ำหนักในการหยุดยื้อจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เพราะว่ามันมี Exceed มาช่วยพุ่งด้วย ก็ต้องกะน้ำหนักกันใหม่เลย เลี้ยว drift double drift หยุดยื้อพร้อม Exceed ยื้อ Cut Charge ยื้อต่อสักนิด cut drift ตอนนี้มีสัตว์บินน้องกวางที่มี skill Exceed ใหญ่ สอง อันนะครับ เราสามารถเอา Exceed เนี้ยมาใช้ช่วยขยายระยะเวลาไนโตได้ ไนโตหมดใช้ Exceed ช่วยเนี่ยครับ ไนโตผมจะหมดผมจะกด Exceed เพื่อช่วยพุ่ง หนึ่ง วินาทีโดยไม่เสียความเร็ว พุ่งไป หนึ่ง วิ รอ หนึ่ง วิแล้วค่อยไนตัสต่อ อ่า ไนตัสใกล้หมดเวลา ใกล้หมดเวลา ใกล้หมดเวลา Exceed บวก หนึ่ง วิ แล้วค่อยไนตัสต่อ ก่อนอื่นมาเปิดกันชนก่อนครับ จะทำให้ชนกำแพงแล้วไม่เสียไนตรัสนะครับ Wall Drift ก็คือการ drift อัดกำแพงแบบนี้เพื่อเก็บไนตรัส เราจะใช้ในโหมดจับเวลานะ นี่ครับ เลี้ยว drift แล้วก็ประคองให้รถตะแคงอัดกำแพงอย่างนี้ครับ ประคองไปกดซ้ายเพื่อ cut charge เก็บหลอดใหม่ ประคองไปเรื่อยๆให้รถตะแคงไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ส่วน Wall Burst จะเป็นการ burst charge อัดกำแพงเพื่อเร่งความเร็วครับ เร็วกว่าขับตรงอีกนะอันนี้โกงมาก ซึ่งมันก็จะยากกว่าครับ เพราะว่าเราต้องหามุมนะ หยุดยื้อหามุมให้มันใกล้จะหลุด drift มากที่สุด ไม่หลุด drift ก็หยุดยื้อใหม่ หยุดยื้อใหม่จนกว่าจะหลุด drift แล้วก็ cut charge เนี่ยนะ หยุดยื้อหามุมที่มันบางที่สุด ก็จบไปแล้วครับทุกเทคนิคในวันนี้นะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ต้องใช้เวลาแล้วก็วินัยในการฝึกฝนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ